บ้านไหนยังไม่มีต้องรีบจัดเลยนะคะสำหรับ UFO ตัวนี้นะทุกคนทำไมถึงต้องรีบจัดนะหรอหนึ่งเลยค่ะ ราคาย่อมเยามากอ่ะราคาเท่าไหร่ลองจิ้มที่ตะกร้าดูได้นะคะ นี่นะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ เราเอาตลับเมตรมาให้ดูเลยนะ เราจะวัดกันตรงนี้เลยนะคะ วัดให้ดูแบบเรียวๆนะว่า มันโคมใหญ่ตรงปกจริงไหมนะคะ นี่ ของจริงนะคะก็คือตรงปกนะ อันนี้นะคะ จะอยู่ในตะกร้าที่เราปักให้เรียบร้อยนะทุกคนไม่ต้องไปหาเองเลยนะ อ่ะตัวโคมเขาอยู่ที่ 40 ถึง 42 นะวันนี้วัดได้ประมาณ 42 นะคะ ตอนนี้โคม 42 ทุกคน แล้วได้ไฟ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแบบระบบอัตโนมัตินะ กลางวันชาร์จ กลางคืนติดเองนะคะ ทุกคนเป็นรุ่นแสงสีขาวเนาะเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นกลางคืนนะ ก็จะสว่างแบบนี้เลย โอ้โห แสบตามากทุกคน เดี๋ยวเราขอกดปิดก่อนนะคะ มันแสบตามาก อ่ะตัวนี้คือแสงสว่างอ่ะใช้ได้เลยทุกคน เมื่อกี้ลองให้ดูแล้วก็เห็นไหมว่ามันสว่างมากเลยนะคะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาไม่เกินพันทุกคน 500 นิดๆเอง ใครสนใจนะ เราปักตะกร้าให้แล้วค่ะ